ความเชื่อของมอร์มอนเริ่มต้นในปี 1823 โดยผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าโจเซฟ สมิธ เขาอ้างว่าเขาได้เข้าไปพบกับทูตสวรรค์ของพระเจ้าในป่าแห่งหนึ่ง และทูตสวรรค์นั้นได้นำเขาไปพบกับแผ่นทองคำที่จารึกพระวจนะคำของพระเจ้า หลังจากที่เขาได้เผชิญหน้ากับทูตสวรรค์วันนั้น เขาก็นำการสำแดงมาเริ่มต้นเป็นความเชื่อของศาสนามอร์มอน ฉะนั้นความเชื่อของมอร์มอนแตกต่างจากความเชื่อของคริสเตียน เพราะความเชื่อของคริสเตียนเริ่มต้นโดยการสำแดงของพระเยซูคริสต์สู่สาวกของพระองค์ แต่ความเชื่อของมอร์มอนเริ่มต้นโดยการสำแดงจากทูตสวรรค์ ชื่อว่าโมรอนนีและบิดาของโมโรนีชื่อว่ามอร์มอน และในพระคัมภีร์ไบเบิลเองมีทูตสวรรค์ที่ชื่อโมโรนีกับมอร์มอนไหมคำตอบก็คือ ไม่มี เราคงคุ้นชินกับทูตสวรรค์ที่ชื่อว่ากาเบรียล มิคาเอล ลูซิเฟอร์ แต่โมโรนีกับมอร์มอนนั้นไม่ใช่ทูตสวรรค์ที่คริสเตียนเชื่อว่ามาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า แค่เริ่มต้นก็ต่างกันแล้ว แต่แก่นของความเชื่อนั้นยิ่งต่างกันเข้าไปใหญ่ มอร์มอนสอนว่าพระเยซูคริสต์เป็นเพียงสิ่งทรงสร้าง ไม่ต่างอะไรกับทูตสวรรค์หรือมนุษย์ที่พระเจ้าสร้าง และพระเยซูลงมาอยู่บนโลกนี้ดำเนินชีวิตตามวิถีทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า จนถูกยกขึ้นไปเป็นพระเจ้า ฟังดีๆนะครับ มอร์มอนเชื่อว่ามนุษย์สามารถทำอะไรบางอย่างด้วยกำลังความดีของเรา เพื่อที่เขาจะสามารถขึ้นไปเป็นพระเจ้า และในทางคริสเตียนล่ะ คริสเตียนไม่ได้เชื่อว่าพระเยซูเป็นเพียงสิ่งทรงสร้าง หรือเป็นมนุษย์ที่ได้เป็นพระเจ้า แต่คริสเตียนเชื่อว่าพระเยซูนั้นทรงเป็นพระเจ้าหนึ่งในตรีเอกานุภาพ พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในยอห์นบทที่ 1 พระคัมภีร์ไบเบิลของคริสเตียนได้จารึกไว้ว่าพระเยซูนั้นทรงร่วมสร้างโลกสร้างฟ้าสวรรค์กับพระบิดาเจ้า และในโคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 16 เพราะว่าโดยพระองค์พระเยซูคริสต์ทุกสิ่งได้รับการทรงสร้างขึ้น ทั้งสิ่งที่อยู่บนท้องฟ้าและบนแผ่นดินโลก ทั้งสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วเกณฑ์ความรอดของศาสนามอร์มอนก็ต่างกับเกณฑ์ความรอดของคริสเตียน เรามาดูในหนังสือมอร์มอนด้วยกันนะครับ 2 นีไฟบทที่ 15 ข้อที่ 13 ให้เชื่อในพระคริสต์และให้คืนดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะรู้ว่าโดยพระคุณนั้นเองที่เราได้รับการช่วยให้รอด ที่ฟังมาทั้งหมดดูเหมือนกับของคริสเตียน แต่เรามาดูประโยคสุดท้ายกัน เพราะรู้ว่าโดยพระคุณนั่นเองที่เราได้รับการช่วยให้รอด หลังจากเราทำทุกสิ่งจนสุดความสามารถแล้ว ฉะนั้นหลักการของมอร์มอนคือเราต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อนำเราสู่ความรอด ซึ่งไม่ต่างอะไรกับศาสนาอื่นๆเลย ก็คือการรอดโดยการพึ่งพากฎศาสนาหรือกำลังตัวเอง แต่ในพระคัมภีร์ของคริสเตียน เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่8ถึง9เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณโดยทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ได้มาจากตัวท่าน แต่เป็นของขวัญจากพระเจ้า ไม่ได้มาจากการกระทำเพื่อไม่ให้ใครอวดได้ การสารภาพด้วยปากและเชื่อในใจ นำเรามาสู่ความรอด ไม่ใช่การกระทำของมนุษย์ หากทูตสวรรค์ที่ชื่อว่าโมโรนีซึ่งมีพ่อชื่อมอร์มอน เป็นทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าจริง เขาจะต้องสำแดงข่าวประเสริฐเดียวกันกับที่พระเยซูคริสต์ทรงสำแดง ในกาลาเทียบทที่ 1 ข้อที่8ถึง9แม้เราเองหรือทูตสวรรค์ถ้าประกาศข่าวประเสริฐอื่นแก่พวกท่าน ซึ่งขัดกับข่าวประเสริฐที่เราได้ประกาศแก่พวกท่านไปแล้ว ก็จะต้องถูกแช่งสาปตามที่เราได้พูดไว้ก่อนแล้ว และบัดนี้ข้าพเจ้าขอพูดอีกว่า ถ้าใครประกาศข่าวประเสริฐอื่น แก่พวกท่านที่ขัดแย้งกับข่าวประเสริฐ ซึ่งพวกท่านได้รับไว้แล้ว ให้ผู้นั้นถูกแช่งสาปหากมีทูตสวรรค์องค์ใดที่อ้างว่ามาจากพระเจ้า และมาสำแดงข่าวประเสริฐใดๆก็ตาม ที่บิดเบือนออกจากข่าวประเสริฐที่พระเยซูคริสต์ได้ให้ไว้ นั่นไม่ได้มาจากพระเจ้า ลัทธิหรือความเชื่อต่างๆ ที่ดูคล้ายๆกับคริสเตียน แต่ไม่ใช่คริสเตียน ส่วนใหญ่แล้วล้วนมีพล็อตเรื่องในการเริ่มต้น เป็นแบบเดียวกันทั้งนั้น บ้างก็บอกว่าขึ้นไปแสวงหาพระเจ้าบนภูเขาบ้าง และสุดท้ายก็เจอทูตสวรรค์บางองค์ลงมา และอยู่ดีๆเขาก็อ้างตัวเองว่าเขาเป็นผู้นั้นที่พระเจ้าให้เป็นศาสนทูตองค์สุดท้าย อ้างว่าทูตสวรรค์รับสารมาจากพระเจ้า แล้วก็ใช้เขาเขียนพระคัมภีร์อะไรบางอย่าง ที่เรียกว่าพระคัมภีร์เล่มสุดท้าย ไบเบิลยังไม่จบ แต่เล่มของเขาทำให้ความเชื่อนั้นไปถึงความไพบูลย์หนังสือวิวรณ์ในบริบทสุดท้ายพูดไว้ว่าอย่างไรบ้าง วิวรณ์บทที่ 22 ข้อที่ 18 ข้าพเจ้าเตือนทุกคนที่ได้ฟังคำพยากรณ์ในหนังสือนี้ว่า ถ้าใครเพิ่มเติมสิ่งใดเข้าไปในหนังสือนี้ พระเจ้าก็จะทรงเพิ่มภัยพิบัติที่เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้แก่คนนั้น และถ้าใครตัดถ้อยคำอะไรออกจากหนังสือพยากรณ์นี้ พระเจ้าก็จะทรงตัดส่วนแบ่งของเขาที่มีอยู่ในต้นไม้แห่งชีวิต และในนครบริสุทธิ์ตามที่ได้เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้ไปเสีย จบสุดท้ายที่พระคัมภีร์วิวรณ์ที่ยอห์นเขียน ไม่มีหนังสือเล่มใดในโลกที่ถูกนับว่าเป็นพระวจนะคำของพระเจ้าในความเชื่อของคริสเตียน ไม่ว่าจะเป็นอัลกุรอานหนังสือของศาสนาอิสลาม หรือจะเป็นหนังสือมอร์มอนของวิสุทธิชนยุคสุดท้าย เราไม่นับลายลักษณ์อักษรนั้นว่าเป็นลายลักษณ์อักษรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผมกำลังพูดในมุมมองของคริสเตียน สุดท้ายผมขอสรุปอีกครั้งว่า 1. เริ่มต้นไม่เหมือนกัน 2. แก่นความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ไม่เหมือนกัน 3. เกณฑ์ที่ถูกนับว่ารอดไม่เหมือนกัน อยากจะประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องคริสเตียนทุกคนหรือคนที่ได้มีโอกาสต้อนรับพระเยซูคริสต์ในเพจ Bible Romance หากมีใครก็ตามแปลกหน้าที่ไม่ได้มาจากเพจ อยู่ดีๆมาทักท่าน และชวนท่านไปเรียนพระคัมภีร์มอร์มอน หรือว่าชวนท่านไปโบสถ์วิสุทธิชนยุคสุดท้ายขอหนุนใจท่านนั้นออกมาจากที่นั่น และไปเข้าโบสถ์ของคริสเตียน เพราะมอร์มอนไม่ใช่คริสเตียนและคริสเตียนไม่ใช่มอร์มอน ขอพระเจ้าปกป้องและอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับ